หลังสงครามมหาเอเชียบูรพา ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมาก ทำให้รัฐบาลไทยในขณะนั้นต้องดำเนินการจัดหาเพื่อทดแทน ซึ่งต้องใช้ทรัพยากรแผ่นดินอย่างมหาศาล และในการซ่อมแซมยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2501 ภายใต้องค์การสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียอาคเนย์ รัฐบาลออสเตรเลียได้เสนอความช่วยเหลือให้ประเทศไทย โดยจัดศูนย์ฝึกวิชาชีพขั้นพื้นฐาน บนเนื้อที่ 7 ไร่ 32 ตารางวา ในซอยอลาดิน ครั้งนั้น รัฐบาลออสเตรเลียได้สนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การฝึก พร้อมทั้งส่งผู้เชี่ยวชาญมาฝึกอบรมให้กับข้าราชการของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และพลเรือน ที่มีหน้าที่ซ่อมแซมเครื่องจักรกลทางอุตสาหกรรม และในปีพุทธศักราช 2503 พลเอกถนอม กิตติขจร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โรงเรียนช่างฝีมือทหาร เมื่อวันที่ 18 มกราคม และให้ถือเป็นวันสถาปนาโรงเรียนช่างฝีมือทหารในทุกปี และในปลายปีเดียวกันนี้ จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดโรงเรียนช่างฝีมือทหารอย่างเป็นทางการ ปีพุทธศักราช 2521 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างพระบวรราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐาน ณ โรงเรียนช่างฝีมือทหาร และได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มาทรงเปิดพระบวรราชานุสาวรีย์ เมื่อวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2523 โรงเรียนช่างฝีมือทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย มีภารกิจให้การฝึกศึกษาวิชาช่างในสาขาต่างๆ ให้ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นช่าง ตามความต้องการของส่วนราชการต่างๆ ในกระทรวงกลาโหม และเพื่อผลิตช่างฝีมือสาขาต่างๆ เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ตามนโยบายของรัฐบาล และเป็นที่ยอมรับในระดับกองทัพและในระดับสากล ปัจจุบันโรงเรียนช่างฝีมือทหาร แบ่งการจัดส่วนราชการออกเป็น 6 ส่วน ได้แก่ กองบัญชาการ กองการฝึกและศึกษา กรมนักเรียน กองแพทย์ กองสนับสนุน และกองประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา นักเรียนช่างฝีมือทหารได้มาจากการสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือน ที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อายุระหว่าง 15-18 ปี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 ประเภทคือ ภาคปกติและภาคสมทบ เมื่อจบการศึกษาแล้ว นักเรียนภาคปกติจะได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และบรรจุรับราชการในกระทรวงกลาโหม ชั้นยศสิบตรี จ่าตรี หรือจ่าอากาศตรี ตามสังกัด นักเรียนภาคสมทบจะได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ โดยปัจจุบันโรงเรียนช่างฝีมือทหารได้รับอนุมัติให้เปิดสอนตามโครงสร้างหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมด 7 สาขาวิชาชีพ ได้แก่ สาขาช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล สาขาวิชาชีพช่างกลโรงงาน สาขาวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาชีพช่างยานยนต์ สาขาวิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์ ด้านระเบียบวินัย นักเรียนช่างฝีมือทหารทุกนาย จะต้องปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติประจำอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่ตื่นนอน ออกกำลังกาย การแต่งกาย การเดินแถว จนถึงเข้านอน เช่นเดียวกับโรงเรียนทหารทั่วไป โดยเน้นเรื่องการมีระบบเกียรติศักดิ์ ในส่วนการปกครองการบังคับบัญชา นอกจากนายทหารปกครองแล้ว จะมีการคัดเลือกนักเรียนช่างฝีมือทหารชั้นปีที่ 3 ทั้งภาคปกติและภาคสมทบ ทำหน้าที่นักเรียนบังคับบัญชา ควบคุมนักเรียนในสายการบังคับบัญชาของตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อสร้างแบบอย่างของนักเรียนช่างฝีมือทหารที่ดี ด้านการฝึกศึกษาวิชาทหาร นักเรียนช่างฝีมือทหารจะได้รับการฝึกศึกษาตามหลักสูตรเนื้อหาวิชาทหาร ระดับผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กในการรบ ทั้งในแบบและนอกแบบ รวมทั้งปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้ โดยนักเรียนช่างฝีมือทหารทั้ง 3 ชั้นปี จะเรียนวิชาทหารภายในโรงเรียน เพื่อให้เข้าใจวิชาความรู้ภาคทฤษฎี และการฝึกตามคู่มือแบบฝึกพระราชทาน นักเรียนทุกนายจะต้องผ่านการตรวจสอบการฝึก เช่นเดียวกับหน่วยฝึกทหารใหม่ ภายหลังจบการเรียนในภาคที่ตั้ง นักเรียนทุกนายจะต้องเดินทางไปฝึกภาคสนามยังหน่วยทหารมาตรฐาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านสมรรถนะทางทหาร และการนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนไปฝึกปฏิบัติจริง ภายหลังจากการเรียนในห้องเรียน นักเรียนทุกคนจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมสมรรถนะทางร่างกาย ด้วยการเข้าชมรม หรือการออกกำลังกาย เพื่อพัฒนาร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง สมกับการเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร และที่สำคัญที่สุด คือการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในรูปแบบของการเป็นจิตอาสา ด้วยสำนึกที่ดีและหน้าที่ของทหาร ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนช่างฝีมือทหารทำหน้าที่รับใช้กองทัพและประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างเกียรติประวัติอันดีงามให้กับกองทัพและชาติบ้านเมือง นับเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ที่ผลิตช่างฝีมือให้มีทักษะ เป็นที่ยอมรับสู่ระดับสากล และมีความรู้คู่คุณธรรม สมดังภาษิตที่เราชาวช่างฝีมือทหารยึดมั่นตลอดมา
อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้โฉมบรรดงสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย
ขึ้นชื่อว่าศิลปะแล้ว แค่อย่างเดียว ก็ยังไม่ได้
<laughs>